แพร พิชชาภา เผยความในใจร่วมงานนุ่นครั้งแรกไม่เหมือนที่คิดไว้ พอได้ร่วมงานไม่เหมือนที่คิดไว้เลย รายการคุยแซ่บโชว์วันนี้พูดคุยกับนางร้ายหน้าสวยแพร พิชชาภา เจ้าของตำนานพิไร เฝ้าเก๊ะ ที่จะมาเปิดใจหลังซีรีส์เรื่องใหม่อยากกลับบ้านปังมากเป็นกระแสไปทั่วโลกโซเชียล ตอนนี้ซีรีส์เรื่องอยากกลับบ้านกำลังดังมากใน Netflix อยู่อันดับสามของไทย แต่ผู้ชมทั่วโลกขึ้นอันดับหนึ่ง แพร ตอนนี้ตื่นเต้นต้องบอกก่อนว่าแพรไม่ได้ติดตาม feedback ขนาดนั้น แต่ว่ามีคนส่งมาให้หรือมีคนมาคอมเมนต์ แรกๆไม่ค่อยมีคนต่างชาติมาคอมเมนต์ เพราะแพรไม่ค่อยเล่น ไอ จี เขาจะมาบอกว่าเขาดูซีรีส์ของเรา แล้วจะไปตามดูหลังจากนี้ หนูดีใจแทนพี่ๆในทีมงานทุกคน ไม่ใช่แค่หนูคนเดียว เพราะซีรีส์เรื่องนี้ทุกฝ่ายตั้งใจมากๆ ทุกคนเหนื่อยตอนถ่ายทำมากๆ ตัวหนูเองก็ดีใจกับพี่ๆเขาด้วย สิ่งที่เขาตั้งใจทำ รวมถึงหนู นี่คือความฝันที่จะได้เล่นซีรีส์ แล้วมันสำเร็จ แล้วคนก็ชื่นชอบ และที่ดีใจกว่าได้เล่นคือการได้ร่วมงานกับนุ่นวรนุช แพร คือไม่มีใครโตมาโดยไม่ดูละครของพี่นุ่นวรนุช หนูดูตั้งแต่เปรตวัดสุทัศน์ แล้วเราก็ติดตาม ไอ จี ของเขามาอยู่ตลอด แล้วพี่นุ่นเป็นเพื่อนสนิทกับเพื่อนหนู แล้วก็จะเห็นเขาลงคลิปด้วยกัน ก็จะเข้าไปดู เข้าไปกดไลค์ แต่ไม่เคยเห็นตัวจริง ตอนหลังพอรู้ว่าพี่นุ่นเล่น แอบถามพี่ในทีม หนูจะได้เข้าซีนด้วยไหม อยากมี มีบุญได้เข้าฉากกับเขาบ้าง พอได้ร่วมงานกันไม่เหมือนที่คิดไว้ ตอนแรกหนูคิดว่าพี่นุ่นทำงานมาแบบโปรแล้วคงนิ่งๆ คุยยากคูลๆ เข้าถึงยาก แต่จริงๆพี่นุ่นเหมือนพี่สาวเลย พี่เขาวัยรุ่นมาก เล่นมุกชอบแกล้งคนในกอง เหมือนเป็นหัวหน้าแก๊ง หนูก็เลยแบบ นี่คือพี่นุ่นตัวจริงเหรอ น่ารัก ตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน อยากทำงานกับพี่นุ่นอีกถ้ามีโอกาส เมื่อกี้แพรบอกว่าพี่นุ่นวรนุชขี้แกล้ง มีอะไรจะแก้ตัวไหม นุ่น อันนี้แพรใส่ร้ายเกินไป ไม่หรอกค่ะ จริงๆ คนจะชอบคิดว่านุ่นเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ แต่จริงๆ ตรงข้ามกับภาพที่ทุกคนมอง จะชอบสนุกอยู่กับเพื่อน อยู่กับทีมงานก็สนุกดี และพอได้เล่นกับแพรก็ดีใจ เคยติดตามผลงานมาด้วย ได้เห็นเขาเล่นก็ชื่นชอบ ในการทำงานของเขา พอมาเล่นด้วยกันก็ดีค่ะ อยากให้มีอีก แพรเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆ ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ค่อนข้างดีมาก มันเลยทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย